สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ มื้อนี้มื้อที่สองครับ ของการ
ปูใส่กับ
ถ่ายทำภาพยนตร์
ปูแหลมปน
หอบฝัน เมื่อคืนนี้
ปน ปนปูใส่ปลาปนกับปู
ไปหา
เมื่อคืนนี้ฮอดจักทุ่ม
ใส่ปลา
ไปหาอะไร
ห้าทุ่ม
พูดมาให้กินด้วย
สี่
สี่ทุ่มบ่
มามาแป๊บ
ก็เดี๋ยวเพิ่ม
เกือบห้าทุ่มครับสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
คุยเลย คุยเลยคุยเลย
ปูใส่ปลาปนปลาใส่ปู
นัวครับ
อันนี้น้ำซุปเลย
กินกินกับบัวเลยอ๋อ
มีมา รอครับ ทีมงานถ่ายทำ
เนี่ย
อยู่แถวบ้านแพงคือเก่าครับมื้อนี้
เฮ็ดนี่แหละก่อนนอนละ
ถ่ายหนัง
เอ้ย ปาดเข้าเลย
ว่าแม่นนางยุบเขียวอยู่ข้างห้างหมดเลยครับ ของไผ่อะ
บ่
ทางก็เล่นะ
กินข้าวเช้ากันครับ
บอกแล้วว่า
ปนหยังเกาะปนปลาใส่ปู
อืม
แบบ
เอาปนปลาใส่ปู
เอา
คนคนปลาใส่ปูเหรอ
คือลงคลิปแล้ว
เอาลงมาเลย
ปนปลาใส่ปู
อันนี้คลิปต้องเศร้า
เมนูใหม่
โอ้ยหนาวหนาว
หนึ่งปลาโอ้ผักกระเด้าขมๆจ้ำปนเนาะ
อืม เอามาแม่
เดี๋ยว
ผมกินแล้วนะครับบ่ครับ กินตรงนี้อิ่ม
ครับ
พอกันใส่กันมาจาก
สวัสดีครับ
ไอ้
สั่ง สั่ง
โรจนะ
ตรงด่วนมาจากรจนะ มาหอดอัน หกโมงพอดีพอดี
ถึงแล้ว
นอนบ้านหรอวะ
นอนมากบ่
เบนครับ
เอา โอ้
พ่อขับไม่ได้อยู่แล้วกลางคืนอ่ะ
มันเหี่ยวไม่เหี่ยว
ยกให้เลยทั้งหมด กินอะไรเนี่ยแฮงคุณก่อนเลย
รถพอกันใช้กลายเป็นรถเบนซ์เลย ไม่ยัง เบนซ์ครับว่าสัน
ดีกว่านั่งไหม
สวัสดีเจ้า
นั่งกินน้ำกัน
แม่บี้ลุกแล้ว
ตุ๊บเหรอ
กินข้างนอก เป็นหมู่กันไม่หลาย
เตง
อุ้ย
อุ้ย
คิดถึง
คิดถึงจังเลยเดี๋ยวคำว่าคิดถึงจังเลยนี่คือฝ่าวมากแตกต่างหมายความว่าจังไงวะ
กัน คือเจ้าก็อยากให้มา
คือจังมันมันมันอยู่จังสี่เนี่ย
เอา
อีอย่างไรหรอ
เสียงน้องยูทูบ อุ้ยคือแข็งไปเบิร์ดสุดตัว
มันทายหนังว่าไง
วันนี้อาจเจอแน่
ใช่ค่ะ
จังหวะ
ผู้ใดทายเนี่ย
มาแบบเด็กเจอยัง
เจอแน่เลย รถ
เอาพ่อการใช้คือแข็งแท้แม่ กล้ามเนื้อแล้วแข็งไปเบิร์ดแข็งไปเบิดขาแล้วยังแข็ง
เอาคน ผู้หนุ่มเนาะบริเหี่ยวเด้สวัสดีครับ
พ่อเป็นนี่ยัง
สวัสดีค่ะพี่เค้ก
บ่เป็นผู้เฒ่าเนาะ
พ่อบอกพ่อกระทายบอก
พระเอกว่าแซ่บแสบได้ดิ
พ่อก็มีตุ๊ตุ๊
พระเอกแซ่บไปรีบบ่ดิ
มัน มันว่าเรียนอยู่เรื่องมันว่า
ระบบ
เป็นตัวอีหยัง
เป็นอย่างจ้ะ
พ่อแหลมก็ต้องอยู่สนามบั้งไฟอยู่แล้ว ฉาก
เป็นผู้เฒ่าบ่ไม่ให้เจ้าเป็นผู้เฒ่า
อยู่เบิ่งบังไฟ
<laughs> ถ่ายบั้งไฟ
ลูกอยู่เบิ่งบังไฟ
ไปอยู่บ่
คนบ่เฒ่าเขาให้แล้ว
มันต้องมีฉากสนามบั้งไฟนั่นมันตัวขายของกันวะ
ลูกสาวได้ล่ะ
ขายของอยู่บังไฟ
ไป
เจ้
ครับกับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
บ่แม่น
หนูหมิวพอดี
ก็เลี้ยงกับ
โอ้คิดว่าบ้านเดียว
หางบังไฟ ที่บนแล้วบัง
ไม่ใช่คืน รถกดไปแล้ว
หลังนั้น
ซื้อให้ตัว
เห็นว่า
เอาแบบจริงเลยบ่
เอาแบบจริงเลย
<laughs> ซื้อให้ด้วย
ลูกเจ้าเป็นคนเป็นคนติ
ป๊อปแป๊บเหมือนบอกง่ายเลย มันผู้ใหญ่เนาะ พี่นี่บอก แหงบิดแหงดีดเนี่ยโอ้ย อ่ะเออว่ะ เพราะว่าเนี่ยอาบบ่ายๆเอาไปสองหมื่นที่เขามือที่สามเนาะ
เอามันช่วยประหยัด
โอ้ย
กินข้าวด้วยจ้า
แม่
เจ้ากินแล้วเตี๋ย
อันเอาแม่ไปแน่
เขาไปทายใช่ไหม
ว่าท่านได้รู้
อยู่น้ำแถวนี้ล่ะบ่ใกล้ดอก
อุ้ยเดือน
เวียนอยู่รอนอยู่หรอ
บอก
อ๋อค่ะคนกำลังติดเตรียมคันหา
เด็ก
พี่น้องท่านเลยว่ากินเขา
ไปเหลี่ยม
อันอุ้งอิงไม่ใช่หรอ
พวกกระโปรงได้ปลา
อยู่กับยูทูบจ้ะ
ก้อนตัวเลยอาหารไหนมา
ที่ซื้อมาเป็นยังหรอ
ที่มันมูเรา
เออก็เฮ็ดพอเป็นพิเฮ็ดแบบพิธี
อยากออกจ้าเออยากออกไหมได้ยินเสียง
ตุ๊ก
ไหนจิ้งจกอยู่ไหนจิ้งจกอยู่ไหนลูกเนี่ยหาเนี่ยหาจิ้งจกอยู่ไหนรออะไร
ตุ๊กตื่นแต่เช้ามากเลยตุ๊ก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 
เจ๊ปลาแล้วไปไหนมา
เอาก่อน
สวัสดีครับ
ว่ายังมือไปใช้ว่าให้พ่อไปจับหน้าดองเพิ่น
โอ้
เศร้าเลยเพิ่งของ
ไปซื้อยูทูบไปซื้อตุ๊กตุ๊ก
เขาเกี่ยวเลย
ยูยู
ว่ามันรวยลง
อืม
คนคือหลายแถวจันเบิ้ง
เออ
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
ฝากพี่น้องครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้
สวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง
หมอมันขึ้นกัน
บัตรราคา ร้อยยี่สิบ บาทครับ พี่น้องอยากร่วมทำบุญกับใส่บัญชีเก่าของงานกฐินครับ ซื้อบัตรกับใส่บัญชีเก่า
เป็นยังเจ้ากี่กี่คนกี่
เอาขอบเป็นมูกัน
ซื้อบัตรของกรุงไทยทำบุญของกรุงเทพ
ตลอดเวลาครับ
จะสร้าง
นี่บาทีมาเล่นไม่ฉาก
พระครับ
โอ้ต้องด่าได้ไปดิ
ตรงถ้าพี่น้องไปบ้านหลวงปู่ก็จะเห็นครับทางเขาวัดมีเสาเก่าๆอยู่หันครับ
ดาวคนบ่ปิด
จะสร้างตรงนั้นแหละครับ
เป็นว่า
มี
เอา
มี
เป็น
ไปว่าการใช้ดาวคนปิด
พระ
เขาบอกมวน
พระใหญ่ครับ
คนกระดอกดาวบ่ปิดก็ว่าลาไปกระต่ายว่าจังได๋ว่าจังได๋
ว่าจากไหน
พระปางมารวิชัยหลวงพ่อยิ้ม ขนาดหน้าตัก หกสิบ นิ้วครับ
ไม่หน่อยเอาอีก
อย่าบอกโอ้ยยังมาบอกให้ข่อยเอาอันนี้ก็ยังเลี้ยงสิบ่ไหวอยู่นี่
เอา
กินแม่นบ่พอกันใช่น่ะล่ะไปคลอดมาบอกแล้ว
พี่น้องอยากร่วมทำบุญกับ
ฮะเอาไปให้เลยดิค่ะเพิ่นเอาไปแล้ว
สามารถโอนเข้าบัญชีได้ครับ หรือว่าอยาก มาหาอยู่หน้างานกับมีซองให้ครับ
ลองล้างบ้าน
ซองผ้าป่า
โอ้ยคือแข็ง
ตรงแล้วว่าหันได้ยินเสียงเดียว
ไปเอาบ้าน
ไปซื้อบัตรกะทักได้ครับทักเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ร้อยยี่สิบบาทคุ้มค่าครับ
กินยาซอยเนี่ย
มีทั้งหนัง มีทั้งหนัง มีทั้งหมอลำให้เบิ่งครับหันหน้าเข้าหากันเลยครับ
คนเรื่องนี้เท่าอุดม
หนังนี่
กินไปทัวร์
หนังอย่างดีครับ ระบบเสียง
แบ่งกันกิน
แสงสีเสียง
แบ่งพี่หมอน
ใช้
มือบ้านกับแบงพี่หมอนพี่
ใช้ออเรื่องเดียวครับ
งงไปเบิดเลย
แบ่งกันกิน
สายเตเว่นครับ
ซอยกันจะได้เบิดเร็ว
เปิดเพลงแล้วก็ใช้ใช้ทั้งจบอะ
แบ่งยาไปกินดิ
หมอลำต่อเลยครับ
จากหนึ่งโคตรว่ายาไปเสียไป
พี่น้องต้องมาแต่เป็นรุ่นไงครับ
เอายาอะไร
ผู้ใดรัก
ย้ำไม่หน่อย
หันหน้าเข้าหากันครับ
กินแล้วน้ำลายจะหยุดไหล
ประชันระบบเสียง
เอ้า
ร้อยยี่สิบคุ้มเกินคุ้มครับ
มันเย็น
ผู้ใดเปิดพัดลม
นอกจากจะเข้างานได้แล้วครับ
แม่พัดลม
สามารถลุ้นรางวัลได้พร้อมครับ
เลยจ้ะไม่หน่อยกินข้าวเลยจ้ะ
รางวัลหนึ่งหมื่นบาทเลยครับเบื้องต้น
ยาให้พ่อกันใช้
หนึ่งรางวัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ว่าจะมาอีกก็เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบอีก ตอนนี้คือผม
ฟ้าทลายโจร
ให้ไปก่อนหนึ่งหมื่นบาทครับ
กินบ่
พัดลมพัง
เอาบ่
มีอัน
บอกแล้ว
อะไรเดี๋ยวไป
เอาบ่ฟ้าทลายโจร
ได้เบิ่งทั้งหนังทั้ง
มากินมาขึ้นได้แค่
หมอลำครับสำหรับวัยรุ่นก็มาแต่เว้นครับ
น้ำลายกับบลง
ตึกว่าล้ม
ดีเจเปิดเพลง
กับบอบาง
กับมอมบางโอ้เหลียวเบิงพัดลมเหมือนแม่บี
สามสิบ ธันวาคม สนามโรงเรียนบ้านหนองคูหม่องเก่าครับ รอบนี้บ่มีเละ
มันเปิดได้เบอร์เดียว
โฟมก็แย่งกันอยู่
โฟมปืนเดียว
บรรยากาศกำลังดีครับช่วงนี้ เบิดฝนหน้าหนาวแล้ว
นอนกับทอม
อ๋อ
เพื่อนนั่งกับทอมจนหอดทีหาถุง
กระทายเดินขึ้น
เจ้าพ่อจะจะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เนี่ยพอกันไหมคลิปหน้าเลยเด้อ
สวัสดีครับ
ค่ะ